นี่นะครับ โฟกัส หน้าจอ นี่ เดี๋ยวเรามาดูนะครับเพราะว่าเข็มน้ำมันไม่มีนะครับสังเกตไหมครับ เข็มน้ำมันไม่มีกับเข็มน้ำมันกะพริบนะครับ มีสาเหตุนะครับเป็นเพราะอะไรเดี๋ยวก็เดี๋ยวผมพาไปดูครับ โอเคนะครับ นี่นะครับ เข็มน้ำมันกระพริบนะครับเข็มน้ำมันกระพริบกับเข็มน้ำมันไม่มีนะครับมีสาเหตุนะครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับกับรถคันนี้นะครับมิตซูบิชิ มิราจนะครับ ครับผม ครับ มาดูกันนะครับนี่นะครับ เปิดฝาครอบนี้มาเลยนะครับมีน็อตอยู่สามตัวนะครับทั้งหมดนะครับแกะน็อตสามตัวนะครับเปิดเข้ามานะครับ จะเจอตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะครับนี่ครับมาดูครับ รอยหนูกัดนะครับ เดี๋ยวผมแกะออกให้ดูนะครับ นี่นะครับปลดลูกยางตัวนี้ขึ้นนะครับ นี่ครับจะมีลูกยางตัวนี้นะครับ ลากออกมานะครับนี่ครับเห็นไหม ขาดไปสองสายนะครับ มีทั้งหมด สี่เส้นนะครับ สายไฟสี่เส้นนะครับขาดหมดนะครับโดนหนูกัดนะครับ ไอสัตว์หนูอีกแล้วนะครับ เห็นไหมครับสังเกตได้ครับ ตัดต่อสายอีกนะครับตอนนี้ ผมจะใช้สายนะครับตัดในการตัดต่อสายนะครับ ทางที่ดีนะครับ ป้องกันหนูนะครับ เดี๋ยวผมจะหา กรอบอะไรมาปันให้หนาปึ๊กไปเลยนะครับ ดูไอ้มัน แล้วให้มันกัดไปนะครับดูมันจะกัดขาดอีกไหมนะครับ เอาให้หนาไปเลยนะครับ เพราะว่าไอ้ต้น จากต้นนี้ลงไปนะครับลงไปด้านในนี้นะครับ จากต้นจากต้นนี้นะครับลงไปด้านในนะครับ ต้องหาอะไรมาปันให้หนาๆนะครับเพราะว่าด้านล่างนะครับมันเป็นโพรงอยู่นะครับด้านกรอบด้านล่างนี้ครับ กรอบด้านล่างนี้มันจะเป็นโพรงหนูนะครับ มันเป็นถังน้ำมันนะครับถังน้ำมันแบบเปิดนะครับมันเป็น หนูเข้ามาได้นะครับถ้าเราไปจอดที่ เหมือนโรงรถ ที่มีหนูอยู่นะครับ โอเคครับ นี่ครับ สาเหตุนะครับ สาเหตุอย่างแท้จริงนะครับก็คือเจ้าหนูน้อยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวตัดต่อสายแป๊บนะครับ